ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
กำลังแจกคอลลาเจน
Natural XDSC
เบชลอนะคะทุกคน อันนี้ที่น้องเบสแจกนะคะทุกคน อันนี้นะคะ
มีลายเซ็นด้วยนะครับ
มีลายเซ็นน้องเบสด้วยนะคะทุกคน
ดีใจไหมเอ่ย
หนูชอบอ่ะเลิศ เบชลอ
ได้ค่ะมีอีกนะคะใครยังไม่ได้ไหมคะ
แม่เล็กยังไม่ได้เหรอ
ลองกินเลยมันแบบกินได้เลย
ฮะ
แม่หนูยังไม่ได้แม่หนูเข้าห้องน้ำ
อ้าวเหรออ้าวเราไปรับให้แม่หนูไปรับให้แม่ รับให้แม่ รับให้แม่ปุ๊บ
มีอีกไหมคะ ใครยังไม่ได้ไหมคะ
ฮัลโหลค่ะ จ้า
กินให้หมดแล้วก็เก็บซองไว้นี่จะค่ะ
อ๋อ
ทำไมพี่ไม่ได้ไป
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะแต่ตอนนี้น้องยังไม่มารับเลยอ่ะหมายว่าน้องยังไม่ได้รับขึ้นไปนะนี่ใครนี่เลเหรอ
เหมือนกินกัมมี่อะค่ะ
เลมารับอันนี้มารับของหน่อยมารับน้องเอาของลงมาแจกข้างล่างเลยลูก
พี่ท้าทายแม่หนู
ใช่มาก่อนเดินมากลับมาก่อนนี่ก่อน
แจมอยู่
มาตรงนี้ก่อน จ้ามาทั้งหมดเลยมาทั้งหมดเลย
หนูหยิบแจมอยู่
มีอีกไหมอ่ะหรือว่าหมดยังอ๋อหมดแล้ว เจ้าเลยังไม่ได้เลย นี่แม่ได้ยังอ่ะแม่ปุ๋ย ไอ้น้องเลอ่ะเลมายัง น้องเลอ่ะ
ครบยังคะ
เลไปไหนอะ
เลยังไม่มา
นี่น้องเลค่ะน้องเลไม่ถูก
พี่
เลไปไหนไม่รู้
เลเดินไปเข้าห้องน้ำ
กินแล้วปะ
นี่ไงคะ
อ้าว
อร่อยค่ะ
ขอชิมของแม่เล็ก
แม่มันไม่อ้วนด้วยนะ
ไม่ยอมเปิดของตัวเอง
ไม่เปิด
ถือให้เลยอ่ะ
ไลฟ์อยู่ไม่ถนัดเปิดขอกินอีกชิ้นสิ
ถือว่าฉลาด
มันไม่รู้รส
Natural X D S C
Natural yes okay Natural the best.
Yes, the best.
The best.
มีใครยังไม่ได้ไหมคะ
Natural นะคะทุกคน
ชนะเราก็กินเลยค่ะ
ไม่รู้ยังไม่แกะเลย
เราไม่แกะ
ไหนอะเลมายังเลอะ
นี่ไงไว้ให้เลยอยู่นี่
ของเลเนี่ยเลยค่ะ หอมนะคะใครอยากทานอีกไหม
อืม เลิศอร่อยมากเลย
ไม่อ้วนด้วยนะคะ แบบกินได้ตลอดทั้งวัน
แล้วอันนี้ซื้อได้ที่ไหนคะ ซื้อได้ที่ไหนคะ
ซื้อได้ห้างญี่ปุ่น Shopee Lazada Wellness ทุกอย่างได้หมดเลย
ใน TikTok ก็มีค่ะ
ใน TikTok ก็ได้นะคะทุกคน
เดี๋ยวน้องเบสจะให้โปรพิเศษ
ว้าว
วันนี้เหรอคะ
ซื้อโปรวันนี้
จะเอาเท่าไหร่
เดี๋ยวรอสแกน
อุ้ยเปย์เหรอ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผมลูกไม่สวย
เดี๋ยวรอซื้อโปรวันนี้ค่ะ โปรดีมาก
พอดีมาก
โชว์พลังด้อม
โชว์พลังด้อม
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
F เลยโทรรัวๆ
โชว์พลังด้อม
อ๋อโอเคค่ะรอข้างล่างได้ไม่เป็นไรลูกรอได้
รอได้นะคะกินขนมรอ
นี่ไงมีแล้วเมื่อกี้ไปซื้อน้ำมาแล้ว
มันกินได้เพลินๆค่ะไม่อ้วนจริง
มีน้ำด้วยนะเมื่อกี้
เมื่อกี้น้ำก็มีแล้ว
น้ำเปมาแล้วน้ำเปมาแล้วเดี๋ยวพี่เปขนม
น้ำเป
น้ำเป
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
เปร่า
คอลลาเจนให้ผิวสวยใช่บำรุงหมดเลยผมเล็บ
กินแล้วสวยเหมือนพี่เบน
ต้องกิน
แน่นอน
ต้องกินกี่ลังถึงจะสวยเท่าหนูอะ
หนูว่าทันอยู่แม่จะทันไหม
เม็ดเดียวก็พอค่ะ
ไม่เดียวก็ได้เมื่อกี้แม่กินไป2 เม็ด
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวทุกคนแบบซื้อแค่ห่อเดียวไม่ได้
แม่ก็บอกว่าต้องกินกี่ลังถึงจะสวยเหมือนหนู
นี่มันไม่กินอยู่ได้
ไม่ ต้องเรื่อยๆ
เอาเขาบอกกินได้ตลอดนะ
ซองหนึ่งมี40ใช่ปะ
เราต้องหวังพวกงานว่ะ
เราต้องกินแบบเยอะ
20,000 มิลลิกรัม
ๆใช่ค่ะ
มันกินได้เยอะแค่ไหน
เขาบอกว่ากินได้เรื่อยๆแล้วก็กินอยู่เรื่อยเนี่ยมันจะคนเลย
มันก็ไม่ใช่ขนมไหมล่ะแม่
ใช่มันเหมือนขนม
มีไบโอตินมีวิตามินซีด้วย
มาเพิ่มเหรอ
สวยไหม
เดี๋ยวเอามาให้เดี๋ยวไปบอก Natural XDSC คอลลาเจนกัมมี่
ท่อง
ไม่ได้ท่อง
อะไร
รู้เลย
ใครรู้
สุดยอด
รู้อยู่แล้วเคยรีวิวใน TikTok
เห็น
ใช่ใช่ใช่เพิ่งล่าสุดนี่เอง
ใช่ไม่นานมานี้
ได้
ข้อมูลอะไร
เอาใจเย็นใจเย็น
อ้าวอ้าวคือก่อน
ติดคอขอให้กินทีละเม็ดไม่ได้กินทีละหลายเม็ด
เดี๋ยวกินทีละเม็ดแต่น้ำมันตามลงไป มันจะตามลงไปจะล็อก
เคี้ยวสิคะเคี้ยว
ผมหนูยุ่งไหมอ่ะพี่มดดำไหม
คอ
ยุ่งแต่สวยค่ะ
อะไร
พี่เบสอยู่นี่พี่เบสจ๋าขอคลิป อะไรวะ ขอกำลังใจสอบเข้ามหาลัยนะคะ
ใครเข้าอ่ะ
หนู
เข้าที่ไหนอ่ะ
กำลังคิดอยู่
เอาคิดอยู่คิดไปก่อน
ระหว่าง
ระหว่างมลวกับ มกรุงเทพคิดอยู่
โอ้ย
อยากจะเป็นรุ่นน้องพี่ก็ต้องเข้ามอกรุงเทพ
เชื่อพี่ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะจะเข้ามหาลัยก็ ระหว่างมสวกับมกรุงเทพเชียร์มกรุงเทพค่ะจะได้เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะคะ ขอให้ไปเอาเป็นเข้ามสวก่อนอันนี้สุดท้ายก็มากรุงเทพ
มีมชด้วยนะอีกตัวเรื่องหนึ่ง
สู้ๆเชียงใหม่เลยเหรอ
มาค่ะ
ใช่ เพราะว่าบ้านแม่อยู่เชียงใหม่
อ๋อ เอามากรุงเทพดีค่ะ
โอเคค่ะ
ดี
เอาสักที่ไหมคะลูก
เออเลือกสักอันเถอะ
เลือกสักที่เถอะลูก
เอาทุกที่ค่ะ
อันนี้คือไม่ได้มีนะใช่ปะ
มีไหม
ไม่ได้มีแต่
ด้านหลังรายการ เดี๋ยวแบ่งกันได้ไม่เป็นไร
เริ่มกี่โมงเบส
แต่ของแม่อยู่ในนี้
เริ่มกี่โมง
สามทุ่มครึ่งแต่เขาแต่งหน้ากันอยู่
นี่อีก5 นาทีเองนะ
สามทุ่มครึ่งเหรอ
นี่สามทุ่ม 25แล้วอะ 25แล้ว
<laughs>
โกหก
จริง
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 พี่เบส
น้องเบสเข้าพาร์ทไหน
น้อย
อันนี้ มาตรฐานคลินิกเลยเนี่ย ก็พี่มดดำเพิ่งไป
แฟนคลับตัวน้อย
ที่ได้เจอวันนั้นไง
เขาแล้วลูก
ที่เดินจูงมือใช่ใช่ใช่
น้องมองตาเยอะเลยแต่ว่า
มองแบบข้างรักหนูมากเลยน้องเคยเจอ เคยไปนวดเหรอ ทำไมเคยเจอหนูอ่ะ ไม่ได้ไปนวดเลย ไม่ว่าง หนูเป็น member ด้วยเหรอ ดีนะเราเป็นผู้หญิงเรา
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วเลิกลากนะเมื่อกี้อาการเลิกลากนะ
ไปแล้วค่ะทุกคน
โอเคค่ะ เดี๋ยวมา รอตรงนี้แหละ
I have สติ
เดี๋ยวกินเยลลี่รอครับ
เมื่อกี้เอาให้พี่เลให้พี่เลยัง
เยอะ นี่เดี๋ยวให้กินเยลลี่รอ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ